ไฮไฮฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะผ้าขนหนูแก้อาการไหล่ติดออฟฟิศซินโดรมกันนะคะทางง่ายที่ฝึกได้ในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
ปัดมือมา สี่สิบห้า องศา วางไว้ด้านหน้า แล้วเอาผ้าเกี่ยวที่ อ่ะ ที่เกี่ยวแล้วจับผ้าไว้ค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆหมุนหัวไหล่ หมุนข้อศอกขึ้นไปด้านบน อึ๊บ คว่ำลำตัวนะคะ อย่าให้รู้สึกว่าหลังล่างเรา เจ็บนะคะ เตะเท้าใส่ผ้าค่อยๆส่งปลายเท้ายืดขึ้นด้านบน สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ไปเท่าที่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างกันนะคะ ขึ้นมาท่าแรกก็ร้าวรานกันไปนะคะ อย่าให้ปวดหลังนะคะทุกคน เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือขวา วางเต็ม สี่สิบห้า องศาค่ะ เอาผ้าคล้องที่เท้านะคะ แล้วคว่ำลำตัวลง แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆถีบขาขึ้นนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ แล้วนอนคว่ำค่ะ ไว้สาม สอง หนึ่ง เราใช้ผ้าในการต่อแขนนะคะ สำหรับคนที่มีความยืดหยุ่นน้อยเนาะ ถ้าใครไหว advance เรามาทำสองข้างพร้อมกันเนาะ อ่ะ เอาผ้าไปไว้ที่ปลายเท้า เตะเข้า หายใจออกค่อยๆยกสะโพกยกเอว เอ้ยยกหน้าอกขึ้น ค้างไว้เตะเท้าขึ้นหาเพดาน เตะเท้า ใส่ผ้าค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ พักกันสักครู่นะคะ สาม สอ
หนึ่ง ค่อยๆคลายนะคะ นอนเอาแก้มข้างใดข้างหนึ่ง แนบพื้นลงไปค่ะ แล้วขยับเท้าซ้ายขวาซ้ายขวา เวลาฝึก ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ การยืดหยุ่นเยอะจะต้องค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวจะอักเสบเนาะ เดี๋ยวเราจะทำอีกรอบนะคะ แบ็คเบนเนาะ เอาผ้าคล้องที่หน้าเท้าค่ะ หงายฝ่ามือขึ้นแล้วกำผ้า เอาหน้าผากวางที่พื้น เข้าสู่ท่าธนู หายใจเข้าค่อยๆยกอกขึ้น
หายใจออกถีบเท้าใส่ผ้า แล้วลอยอกขึ้น ยืดแขนให้ตึง ถีบขาเท่าที่ไหวค่ะ โค้งหลังเบาๆค่ะ อย่าให้รู้สึกว่าแนวกระดูกสันหลังหดเข้าหากันนะคะ ลอยไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ วางหน้าขาก่อนค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คลายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ถอยสะโพกลงนั่งทับส้นเท้านะคะ เจอกันที่ท่าเหน็บหอกหรือชายโพสนะคะ ผ้าคล้องไว้ที่คอนะคะ ยืดแขนตรงไปด้านหน้า กดก้นลงติดพื้น พักอยู่ในท่านี้สักครู่ค่ะ เมื่อสักครู่เราใช้หลังในการทำแบ็คเบนนะคะ นี่เราจะทำการยืดหลังออกเนาะ ด้วยท่าชายโพสนะคะ ยืดแขนไปด้านหน้าคอบ่าไหล่ไม่เกร็งนะคะ ดึงก้นลงหาส้นเท้านั่งทับส้นเท้าให้แนวกระดูกสันหลังของเราได้ขยายยืดค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่า ท่าเตรียมที่ท่าแมวนะคะ จิกปลายเท้าทั้งสองข้าง จากนั้นยกสะโพกขึ้นสู่ downward facing dog ค่ะ ใครที่ยังตึงอยู่กดส้นเท้าลงไม่ได้ งอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อนได้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว แล้วกดส้นเท้าทั้งสองข้างติดพื้นค่ะ จากนั้นมองไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ งอเข่า ชิดหน้าอก โลดตัวไปทางด้านหน้า ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ ผนึกเท้าขวาให้แน่น เท้าซ้ายปัดจมูกเท้าซ้ายลง แล้วค่อยๆยืดขาซ้ายให้ตึง แอคทีฟโคนขานะคะ จากนั้นยกลำตัวขึ้นเป็นท่าไฮลันส์ค่ะ ม้วนก้นกบเก็บนะคะ ให้หัวไหล่กับสะโพกอยู่แนวเดียวกัน จากนั้นเอามือจับผ้าค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนยืดขึ้น แขนหัวไหล่สะโพกเป็นเส้นตรงเดียวกัน ย่อขาด้านหน้า ลงเพิ่มค่ะ ให้ขาขวาตั้งฉากไหวไหมเอ่ย หายใจออกค่อยๆลดแขนลง บีบสะบักเข้าหากัน หนีบศอกข้างลำตัว แล้วค่อยๆโค้งหลังเชิดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้ายืดตัวกลับมาค่ะ หายใจออกยืดดึงแขนลงและเชิดอกค่ะ หายใจเข้าตั้งลำตัวกลับส่งแขนขึ้น หายใจออกลดแขนหนีบศอกข้างลำตัวโค้งหลังเปิดอกค่ะ โฟกัสที่การเปิดอกนะคะ จากนั้นหายใจเข้าตั้งลำตัวกลับมาค่ะ หายใจออกบิดอกส่งไปทางด้านขวาค่ะ ทวิตบิดตัวค่ะ เอาศอกซ้ายบิดมาหาเข่าขวาค่ะ แล้วค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ ขาแข็งแรง ห้า ก้นจะร้าวๆนิดนึงนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ หายใจเข้าทรงตัวกลับมาตรงกลางค่ะ เอาผ้าพาดไว้ที่คอ เลื่อนมือเท้าสะเอวยืดขาหน้าให้ตรง จากนั้นปรับเท้าซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศาค่ะ ยืดขาให้ตึง และปรับสะโพกทั้งสองข้างหันตรงไปด้านหน้าค่ะ ปรับระยะของขาได้นะคะ ถ้ากว้างไปหรือแคบไปนะคะ ให้สะโพกเราหันตรงไปด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทำพีระมิดโพสนะคะ หายใจเข้า เอามือซ้ายจับผ้า ส่งขึ้นด้านบน มือขวาเท้าสะเอวไว้ก่อนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกอ้อมมือขวาไปด้านหลัง แล้วจับไปที่ปลายผ้าฝั่งนี้นะคะ เหมือนเวลาเราอาบน้ำเราจะหลัง ดึงแขนสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา หายใจเข้าดึงแขนซ้ายขึ้นด้านบน แขนขวาจะงอขึ้นค่ะ หายใจออก ส่งแรงไปที่มือขวา แขนซ้ายพับลง ข้อศอกทิ่มขึ้นด้านบน ดึงขึ้น ดึงลง แขม่วหน้าท้องเก็บหลังให้ตรงนะคะ กระชับแกนกลางลำตัวหายใจสบายๆ ระหว่างนี้ขายังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ได้ยืดเบาๆค่ะ หายใจออกมือขวาดึงลง แล้วค่อยๆไต่มือขวาขึ้นมาหามือซ้าย แขนซ้ายพับงอให้ข้อศอกชี้ขึ้นด้านบน ขยับมือขวามาหามือซ้ายให้ได้มากที่สุดค่ะ ใครที่หัวไหล่ตึงที่จับมือเข้าหากันไม่ได้ให้ใช้ผ้าช่วยนะคะ ในการต่อแขนนะคะ ยืดตัวยืดหลังค่ะ หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพก เราจะไม่โค้งหลังลงไปนะคะ เชิดอกไปทางด้านหน้าโน้มตัวลงไปเท่าที่ไหวค่ะ ออกแรงหยิกต้นขาเข้าหากันนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าทั้งสองข้าง พับตัวลงค่ะ มีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวนะคะ พยายามเปิดศอกซ้ายยืดขึ้นด้านบนนะคะ น้ำหนักแขนซ้ายจะไม่ทิ้งลงหาศีรษะนะคะ ใครความยืดหยุ่นดีไปต่อพับลงไปให้สุดเอาหน้าอกแทบหน้าแนบหน้าขาเท่าไหวนะคะ ไปตาม option ค่ะ หายใจสบายๆ ค้างไว้ ห้า คว่ำสะโพกสองข้างลง สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายออกค่ะ เป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างกันเนาะ บิดลำตัวหันมาตรงกลางค่ะ ปรับเท้า เปิด เก้าสิบ องศาค่ะ ให้ศอกขอบเท้าทั้งสองขนานกันนะคะ จัดขาเป็น triangle pose นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าสามเหลี่ยม จับผ้าไว้ค่ะ ที่ริมผ้าทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนยืดขึ้นด้านบน ขมิบก้น เขมวหน้าท้อง ยืดตัวยืดอกให้ยาว หายใจออกค่ะ ตรีโกอาสนะนะคะ ยกตัวลงทางด้านขวา ดันสะโพกส่งไปทางด้านซ้าย ลำตัวด้านท่อนบนโน้มไปทางด้านขวาหายใจเข้ายกตัวกลับมา หายใจออกลง หายใจเข้าลง หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำสักห้ารอบนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ ลำตัวไม่คว่ำลงนะคะ ยกกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ โน้มไปทางด้านซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ให้ลำตัวกับขาอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ สอง แขนก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ สาม สี่ ครั้งสุดท้ายค่ะ ห้า พาคล้องที่คออีกรอบค่ะ หันลำตัวไปทางเท้าซ้ายค่ะ งอเข่าซ้ายค่ะ อ้อมลำตัวค่ะ ถอยเท้า ซ้ายขึ้นเท้าขวาลงสะโพก ใส่เข้าส่งแขนขึ้นประนมสูง รวบศอกที่ติดกันลดมือประนมกึ่งกลางหน้าอกค่ะ จากนั้นหยิบผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้นะคะ พับตามความยาวของของผ้านะคะ จากนั้นกำผ้าไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนส่งขึ้นด้านบน พยายามดึงผ้าให้ตึงนะคะ ออกแรงแอคทีฟแขนนะคะ หายใจออกดึงแขนหุบศอกเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกดึงแขนลงมา แล้วบิดอกไปทางด้านขวาค่ะ บิดไปทั้งหมดเลยนะคะ บิดไปทั้งแผ่นหลังนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางส่งแขนขึ้น หายใจออกลดแขนลง บิดไปทางซ้ายค่ะ ท่านี้ถ้าใครไหล่ติดยากแล้วนะ แต่พยายามทำนะคะ อาการจะดีขึ้นนะคะ ส่งแขนขึ้นค่ะ หายใจออกลดแขนหนีบศอก บิดตัวไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางดึงขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงบิดซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ยืดแขนค่ะ จากตรงนี้หายใจออกลดแขนไปทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นพยายามดึงแขนให้เลยใบหูนะคะ จะรู้สึกตึงๆที่รักแร้และหัวไหล่นะคะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นให้เลยหูไปนะคะ ทำสลับกัน หายใจออก ลง ยังคงแอคทีฟกลางลำตัวนะคะ ทีนี้เราจะลองดูว่าเราดึงไปได้ไกลแค่ไหนไปให้ไกลที่สุดเลย พยายามไกลให้มันตรงเนาะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เดี๋ยวจะหันให้ดูด้านข้างด้วยค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้น ฮึบ แล้วเบ้าแขนเบาๆ ดึงไปด้านหลังให้สุดเท่าที่ไหวนะคะ หลายคนที่ความยืดหยุ่นดีอาจจะหมุนไปถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย แต่ถ้าเราถึงไม่เป็นไรนะคะ เราตึงแค่ไหนอยู่แค่นั้นนะคะ ถ้าแมวนะท้องเก็บไม่แอนหลังนะคะ เบาเบาๆ รับรู้ถึงการยืดช่วงหัวไหล่รักแร้ค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายลงด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้นด้านบนค่ะ ทีนี้เราจะดึงมือสลับกันนะคะ แขนขวาดึงลงด้านหลังค่ะ ดึงขวากลับค่ะ ลดแขนขวาลง แขนซ้ายดันต้านไว้ ทำสักห้ารอบค่ะ ดึงขวาลง หายใจเข้ายก หายใจออกดึงขวา สี่ หายใจเข้ายก หายใจออกดึง ห้า ท่านี้ใครไหล่ติดเป็นท่าพื้นฐานที่ต้องฝึกเลยนะคะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ ทีนี้เปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายค่ะ ดึงแขนซ้ายลง แขนสั่นๆหน่อยนะจ๊ะ หายใจเข้าดึงกลับมาค่ะ สอง ดึงซ้ายลง สาม ดึงซ้ายลง สี่ ดึงซ้ายลง ห้า จากนั้นประกบเท้าเข่าแยก เอาผ้าคล้องคอไว้ก่อน มือประสานหลวมๆไว้ที่ฝ่าเท้าค่ะ แล้วขยับเท้าขึ้นลงขึ้นลง วอร์มข้อต่อสะโพกกันนิดหน่อยเนาะ หายใจสบายๆตลอดเวลานะคะ ดึงไหล่หางหู หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ จากนั้นกางขาออกทั้งสองข้างนะคะ ให้ส้นเท้าอยู่ตรงขอบแมทพอดีนะคะ ขาเป็นรูปตัว วี นะคะ และกระดกปลายเท้าขึ้นมา พยายามนั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ จัดปรับท่านั่งก่อนได้นะคะ จากนั้นเอามือจับผ้า หายใจเข้ายืดแขนยืดกลับขึ้นมาค่ะ ดึงผ้าให้ตึงเหมือนเดิม กระดกปลายเท้าไว้นะคะ หายใจเข้าขมำหน้าท้อง เก็บยืดหยักยืดหลังให้ยาวค่ะ ลดตัวไปทางด้านซ้ายเหมือนเราดึงมือซ้ายไปหาเท้าซ้ายนะคะ หายใจออกคว่ำอกลง ลดมือขวา แล้วค่อยๆวาดแขนผ่านหน้าโน้มไปทางด้านขวา มือแล้วเปิดอกส่งแขนซ้ายขึ้น รีเวิร์สกลับกันนะคะ หายใจออกคว่ำตัวลง วาดแขนส่งไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าเปิดอกแขนขวายืดขึ้นด้านบน หายใจออกคว่ำตัว ลาบลำตัวลงไปหาพื้น หายใจเข้า ใครที่ตึงมากลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อยู่แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ขอสักห้ารอบ เราไม่โก่งหลังนะคะ พับตัวลงไปด้านหน้าเท่าที่ไหวแล้วโน้มตัวไปทางด้านซ้าย เปิดอกขวาขึ้น หายใจออก ทำสลับกันช้าๆ ตามลมหายใจ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจออกพับตัวลงมา มือขวาไปหาเท้าขวาแล้วเปิดอกยกแขนซ้ายขึ้น สายตามองขึ้นด้านบน หายใจเข้ายกลำตัวตั้งตรงกลับมา หายใจออกเลื่อนเท้ามาประกบอีกหนึ่งครั้งค่ะ บัตเตอร์ฟลายอีกครั้งค่ะ หายใจสบายๆ ทีนี้ขยับเข่าให้ติดกับศอกเลยนะคะ แล้วพับเข่าเข้าหากันนะคะ กอดเข่าชิดอก ครั้งไว้สอง สอง หนึ่งยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ใช้ผ้าขนหนูง่ายๆ อุปกรณ์ที่เราหาได้ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนาะ เอามาช่วยต่อแขนในการฝึกท่าจะได้ง่ายขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วมาเจอกันใหม่คลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ